เอาละครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ลูกชายไปหาชูชีมันบ่ลูก
ไปตลาดบ่มีเลยครับร้านซูชิ
โอ้โหปิดเบิดเลย
ปิดเบิดเลย
บ่มื้อนี้ก็ กินแบบของลาวเฮากันแล้วกันของอีสานเฮาเนาะ
ดีกว่าครับผม
ครับผมชูชีลาวว่าซั่นหรือชูชีอีสานว่าซั่น
จัดไปครับผมจัดมาเลย
โอเคโอเค โอ้ครับผม การที่เฮาสิมากินแบบแซ่บๆนัวๆครับผม
ซูชิ เพิ่นไปหาซูชินั่นบ่ได้ก็เลยสิกินซูชิอีสาน
ซูชิอีสานมันเฮานี่ล่ะเนื้อก็อยู่ในร้านนะครับผมบ่มีเนื้อดอกนอกเนื้อนี่ครับบ่มีดอกครับผมเอาละครับผมจัดคุณแม่เฮ็ดน้ำจิ้มก่อนอันดับแรกครับผม
น้ำจิ้มก่อนจ้ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเปรี้ยวของลูกไส้ น้ำมะขามได้แล้วผงนัวใส่จักหน่อย
เฮาสิเน้นรสชาติแบบใดคุณแม่
เปรี้ยว
เผ็ดเข้ม
เข้ม
บ่
จ้ะนะของเพิ่นน่ะ
บ่ เอาจีจานเอาน้ำมะขามเป็นหลักเนาะ
นี่น้ำปลาจ้ะ มันต้องจิตจาดสักหน่อย ข้าวคั่วหลาย
โอ้อันนี้เล่นแบบบ้านเฮาเลยตัวนี้
ๆจ้า
อ๋อ
ซูชิอีสานว่าซั่นว่า
เฮาบ่มีอันมาตรตรงมาตรตาดของเขาเจ้ามันบ่
บ่จ้ะ
โอ้
วาซาบิมีบ่วาซาบินะ
บ่จ้ะวาซาบิบ่มีมีแต่วาซาบิผักกาดหินจ้ะ
ผักกาดหินดิ
แต่ผักกาดหินนั่นแหละวาซาบิ
เอาจัดไปครับผม เอาเป็นวาซาบิแทนผักกาดหินนั่นน่ะ
เปรี้ยวถึงแกปานใด หน่อย นี่ละ
เอาส่งไปลูกชายแต่เบิ่งดูเอามือแตะเบิ่งดูเพิ่นกินได้บ่ เอาแตะเบิ่งลูกเอามือแตะโลดของเฮากินเองดอก ขาดหยังลูก
Very good
Very good
Very good เลยครับ
โออิชิ
โออิชิโอ้เนาะ กินของแบบน้องนอกก็ต้องเว้าภาษาน้องนอกกันนะครับบาดนี้น้ำจิ้มขมเด้อบาดนี้คุณแม่
น้ำจิ้มขมของ แม่กะ
ของผู้ใหญ่
ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
ชูชีผู้ใหญ่
จ้ะ
โอ้ยเว้ายากเว้ยคำว่าชูชี
แล้วก็
คันสิซอยจุก็บ่ว่าซอยจุ
เพียได้แล้ว
อ๋อ
ดีใส่ไปเลยจ้ะ
เอาเหรอ
น้ำปลาจักหน่อยเพราะว่าต้มเกลือใส่เกลือไปแล้ว
อ๋อ
ผงนัว
ผงนัว
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลาย
เอาสิหลายๆรสเข้ามามันค่อยสิแซ่บหลายกันนะ
เออแซ่บหลายเค็มๆจัง
เข้มๆเข้มๆเข้มๆจัดหนักไปเลยบ่ต้องย่าน
ขมนี่จัดเต็มจ้ะ
ข้าวเหนียวเฮาก็มีแล้วตัวเฮ็ดชูชีก็เลย
มีแล้วจ้ะมีหนึ่งใหม่ๆเลย
จำเปจำเปแบบบ้านเฮานี่ล่ะ
ขมอีกจักหน่อยก่อน
ชูชีอีสานว่าซั่น
จ้ะ ให้มันเข้มเข้ม นี่
โอ้โห
คนๆ ตักใส่
เอาละครับผม
เรียบร้อย
ใครอยากรู้ว่า วาซาบิเฮาเป็นแบบใดก็เตรียมเบิ่งอยู่ในถาดนะครับผม
จ้ะ
ผักกาดหินว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้ะ ผักกาดหิน
เอาเรียบร้อยแล้วบ่นี่ครับ
จ้ะ
โอ้ ไป บาดนี้เดี๋ยวเฮาไปหั่นเนื้อบางๆ จุแซ่บๆ ครับผม หรือว่าอันซูชินี่แหละ โอเคครับผม เรียบร้อย เอาละครับผม นี่ครับ เนื้อครับผม มาเฮ็ดซูชิแบบอีสานบ้านเฮาครับผม แซ่บๆ มื้อนี้ครับผม หรือว่าจุนั่นเองครับผม แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบคือเขาเจ้าจักหน่อยว่าซั่นเถาะ บาดนี้ อันดับแรกเฮาได้เนื้อมา เนื้อตัวนี้สิเป็นเนื้อหยังก่อคุณแม่เนี่ย เนื้อตัวนี้ ฮะ
อันนั้นเนื้อสันจ้ะ
เป็นเนื้อสันครับผม เนื้อสันงามๆ เฮาสิแล่บางๆ ครับผม
ให้เป็นคำคือซูชิหน่อยๆ นะ
ครับผม
เนื้องามคักท่านผู้ชมเอ้ย
นี่ครับผม
ได้กินอยู่
เขียงเฮากะบ่เอื้ออำนวยปานใดครับผม บางๆ ทีละครับผม
ใกล้ๆ ท่านผู้ชมได้มอง โอ้ เป็นไดงามบ่ท่านผู้ชมเอ้ย
ครับผม ให้มันได้ตอนบางๆ ครับผม นึกเข้าเนื้อหน่อยครับผม แซ่บๆ ครับผม เสร็จแล้วก็มาจัดเรียงจักหน่อย งามๆ ครับผม เนี่ย
โอ้ย ตับสดคักนะพ่อนะ
ตับต่อครับผม
ท่านผู้ชม ตับหยังก็
ตับต่อครับผม
ตับต่อ เอา มันมีเป็นส่วนมันบ่ หรือว่าจังใด
โอ้ย เป็นส่วนมันตัวลูก มันเป็นตับต่อมันแยกส่วนมาจากตับใหญ่ เวลาเรากินมันสิแน่นกว่าตับใหญ่ ถ่ายที่มือ ที่มือเลย
ได้เนาะ ถืกใจท่านสายดิบทั้งหลายบ่เนาะ บัดทีนี้ <laughs> โอ้
เอา นี่
บัดทีนี้อิหยังพ่อ
อันนี้ 30 กีบครับผม 30 กีบนี่ เอาหั่นเป็นนี่ไปเลยครับผม หั่นเป็นคำบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม ให้มันนี่ได้ครับผม เอาเลยครับผม
บ่
ครับผม เอาเนื้ออีกจักหน่อยลูก เดี๋ยวมันสิบ่อิ่ม กินให้มันจุอาหารสิงโตกินให้มันจุใจไปเลย
อาหารสิงโตนะ
แซ่บๆครับ
อืม เนี่ยมันสดเออ
บางๆมันค่อยเข้าพริกเข้าเกลือครับผม อย่า เฮาจะเฮ็ดคำหนา กะว่า
เฮ็ดคำใหญ่มันก็บ่เป็นตากินได้บัดทีนี้
ครับผม
คำน้อยๆมันกำลังพอดีปาก
คำน้อยๆมัน ให้ผมสิพอดี
เออ
กินกับสาเกอีสานบ้านเฮานี่ครับผม้
โอ ย
เอา เรียบร้อยหนึ่งสองครับ จัดไปเลย บาง บางเฉียบเลยครับผม น้อยที่เฮ็ดบางๆที่แล้วผมเพราะว่ามันเข้าพริกเข้าเกลือดีครับผม
ปานว่าเนื้อ A5 เนาะบ่แม่นเด้อครับเด้อเนื้อตลาดเฮานี่แหละครับผม
ครับผม เนื้อบ้านเฮานี่แหละ
เนื้อบ้านเฮาครับผม
ครับผม
เอ้ยลองเอามาเฮ็ดเป็นซูชิเบิ่ง
แซ่บครับผม
เอาอีกอยู่บ่เนี่ย
เอาอีกให้มันเต็มถาดลูก้
โอ
ให้มันเต็มถาดมันเต็มถาด เอาละ มันจุแบบสนั่นหวั่นไหวนะมึง จุแบบบางๆเลี่ยๆนี่
ไผมักจุถึกใจจุเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ
อ้าว โอ้โหบางเฉียบ
โอ้ เต็มจานเลยบัดทีนี้
เต็มถาดเลยครับผม
เออเต็มถาดเลยบ่ผิด
กินเบิดนี่ครับ บ่นี่ครับบ่ธรรมดาแล้วครับผม
เดี๋ยวท่านผู้ชมถามอีกเด้อบัดทีนี้ถาดนี้เจ้าเท่าใดล่ะ
โอ้ย
นายฮ้อย
เฮ็ดกินเองครับผม
เฮ็ดกินเองครับผมอันนี้
เฮ็ดกินเองครับผม ท่านผู้ชมที่มาจากทางบ้านอยากกินก็สั่งครับผมสั่งได้ครับ พิเศษพิเศษก็ว่ากันไปครับบ่ได้ยากดอกอยู่ร้านครับผม
ครับผม
เอาเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผมอ้าวครับโอ้
สวัสดีจ้า
เอาเรียบร้อยแล้วไหม
ย
<laughs> โอ้โห
เบิ่ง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 
บัดนี้ชูชิอิหยังกะลูก
ซูชิ
ซูชิของลูกไส้
อีสานมันเฮาครับแบบลูกทุ่ง
เออ
ก็เรียบร้อยแล้วจ้า
ลูกทุ่งครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
โอ้
นี่แหละซูชิอีสานจ้ะ
ไปตลาดท่านผู้ชมมันบ่มี
มันบ่มี
ขายเขาเจ้าบ่ค่อยขายของกันไปเลยเนี่ยเออ
<laughs> เดี๋ยวนี้ มันเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดปานใดจ้ะ
ก็เอาลอง
ช่วงนี้มันเงียบๆไป
เฮ็ดกินเบิ่งเนาะ
มื้อนี้เฮากินซูชิอีสานนี่ล่ะลูก
ครับผม
เอามือจัดเลยมันบ่
<laughs> จ้า
จัดเลย
จัดไปค่ะ
ล้างมือล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วครับผมสะอาดแน่นอน
จ้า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 
โอ้โหเป็นเฮ็ดเป็นคำตะปัวตะแปรเว้ย
เบิ่ง นี่
อื
คือบ่ท่านผู้ชมคือบ่เบิ่งเอา
ม
เอา กินแม่นกินกี่บ่
<laughs> ครับ กินเลยเอา
โอ้ยเนาะ
นี่ละอันนี้ก็วาซาบิเด้อเนี่ยลูกเออนี่ละคันอยากกินรสวาซาบิน้ำจิ้ม
ไปเป็นจังได่
นี
อีหยังหิน
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน อืม
โอ้ยแม่
อืม
ขอ พันตับนี่ดอก
อืม
โอ้โห อืม อืม โอ้
คือมีจานเหรอ
แซ่บ
มันก็แซ่บตามสไตล์จุบ้านเฮาล่ะ
แม่
มันจะว่า ถ้ามาเห็นมันคือ
วาซาบิซื่อๆ
คือวาซาบิ
ซูชิ
โอ้ เบิ่งแล้วมันคือคำเขาตอนน้อยๆแม่
แม่น
<laughs> อันเอาเขากับ
มา
เนื้อ แปะกันไหม
แม่ แม่ก็ยาวเอายาวเอา รู้สึกใจแม่ค่ะ
โอ้ย ขออภัยคุณผู้ชมไปเรื่องคำไงครับ
อืม อืม เบิ่ง โอ้มาคือ มาตรฐานแต่เบิ่ง ตุ้ยครับเบิ่ง
มันเอาแจ่วผมมาเนาะ
อ่ะ
แจ่วเปรี้ยวเนี่ยบ่ถือแต่เปรี้ยวเลย
อืม
บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า บ่ถึงกึ่น
โอ้ ทั้งอากาศร้อนทั้งเผ็ดแล้วบัดทีนี้ท่านผู้ชมเลย อันนี้จะเป็นผักขี้ริ้วเนาะ
30 กีบลูก
เออ30 กีบมันแม่นเดียวกันปะ
ผักขี้ริ้ว
อันนี้พระท่านในฟอกเอิ้นผักขี้ริ้วอยู่เอิ้น30 กีบอยู่ คันฟอกแล้วเขาเอิ้นผักขี้ริ้ว โอ้ แม่นวลอย่างเดียวแม่ แม่ขอสองตัว
บ่
ลูกไส้ก็มันคือสั่งถือใจแม่แต่ละเนี่ย <laughs> ของแม่มักตัวไหน
อืม
อันนี้บ่ถือ ถ้าเป็นในห้อยครับแจ่วเปรี้ยวผมโอ้ยบ่เข้าบ่เข้า เกิดมาคู่กับความขมโดยตรงเลย
พรุ่งนี้ก็เฮ็ดมา3ถ้วยดีกว่าเนาะ
บอกแล้ว
โอ้ย เห็นผมซ่าๆบ่แม่นหยังเด้อท่านผู้ชมอยากอยู่หั้งแต่มันเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
เพิ่นเคยกินตั้งแต่ซูชิ นั่นเนาะ
ซูชิญี่ปุ่น
นะครับ
ญี่ปุ่นเนาะ เจอซูชิ
ปลาทะเล
เจอซูชิยายน้องลูกไส้อึ้งเลย
ก็กินแต่ปลาทะเลนะ
อืม
เอ๊ะของญี่ปุ่นมันมีเนื้อสดบ่
มีเฮ้ยมีบ่วะ
มี
เคยกินแต่ปลาทะเล
มีบ่
อืม นี่ละ นี่
ไผมักไผถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
เขาอันมีแต่เขาปั้นดิ อันนี้ปั้นเขาครับผม
ซูชิอีสาน
อันนี้ปั้นเขาครับผม
อืม
เผ็ดคือข้ามเขาจังไหนเว้ย
นี่ผักพร้อม
ยังว่าอยู่คือคัก
เสียงเต่า
ปรุงเป็นตำ เออว่ะ
ได้เนาะ
อันเพิ่นนี่มันกินดีวะ
ซูชิถาดนี่กินแล้วแล้วจ่ายตังค์แม่เด้อ
ห่วยมันคือว่าจังซั่นวะทีนี้ โอ้ จักว่าจักบาทแล้วบัดที่นี่ผ่านเนี่ยฮะ
อืม อืม
โอ้
อืม
เฮ้ย ท้องออกปาก
มันต้องรุ่นนี้
เจียวไม่แข็งหรอกแม่
หืออันละกุ้ยเอา
เจียวแข็งบ่เว้ย
นี่ละกุ้ยแบบ อืม
ผมก็เฮ็ดกินนะครับเด้อ เฮ็ดแปลกๆให้ลูกกินเพื่อสร้างความตื่นเต้นในครอบครัว
<laughs>
สร้างความตื่นเต้นให้ท่านผู้ชมนำ
อืม
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ลองพลิกแพลงเฮ็ดเบิ่งครับคันว่าไผอยู่บ้านแล้วเห็นแนวเก่าๆแล้วมันเบื่อ
อืม <laughs> อืม
โอ้ บักถั่วกับเบิดบ่แท้
อืม
อืม
อืมอืม
อืมน่าเดี๋ยว
อ๋อ
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยรสชาติ
มันก็แซ่บแต่ละเฮ้
สุดยอดอลังการ
ซูชิอีสานนี่ฮะมันก็ถือใจยายน้องคักแต่ละเฮ้ โอ้ นวลมาหลด สองคำสองคำตอนสองตอนสามตอน
ทั้งขมทั้งเปรี้ยวแล้วผมกินงาน
มื้อรุ่นเฮ็ดแบบนี้แม่กินอีกเด้อ
โอ้
โอ้ เผ็ดเนาะ
นี่แต่คำใหญ่ๆ พริกแม่หัวก็ต่ำเลยลูก
มันเลยเผ็ดแม่นบ่
แม่น คันตำไปโดนมันก็สิค่อยจืดไปเรื่อยๆตำมันไม่ยังเผ็ด
อันสองวัยรุ่นแห่งกินเผ็ดบ่ได้อยู่
เอามาคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง เอามาแจ่วขมมาบาด
แจ่วขมมา
เอาไปพอกัน
เจียวต้องแจ่วขม
ซูชิ
อันตอนกินธรรมดามันก็กินได้หลายอยู่ ไอ้จังสิมันคือซูชิหลายบัดนี้ซูชิเขากินค่ำค่ำ สี่หาค่ำเขาก็อิ่มแล้ว
สี่หาค่ำแม่ก็บ่อิ่มแล้ว
จะเป็นจุธรรมดานำเหมือนกัน
ซูชิหน้าตับเจน้องแซ่บแซ่บ
เอาให้มันเบิดเลยเนาะ
แซ่บ หมดอยู่แล้ว เอาหมด
เผ็ดคักขนาด
โอ้เผ็ด
อ่า
อืม
โอ้ยเห็นความแซ่บความนัวความเผ็ดบ่ท่านผู้ชม คันไผเบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะให้ช่องนายฮ้อยเผือกครับผม
ครับ
โอ้
อืม อืม
เผ็ดสู้ตายเอามาเจ้าผมมา
อืม
โอ้ยแจ่วเปรี้ยวบ่เข้ากันเว้ย
โอ้
แซ่บปะ อืม
อืม อิ่มแล้วบัดนี้ เอ้ย เอา เดี๋ยวเอาน้ำก่อนจัดการได้เด้อ
มี30 เก็บพร้อม อืม
อืม
อืม สายบุรกรรมอิ่มได้แล้ว อืม มาแล้ว อืม
มันบ่แม่นคำน้อยๆเด้อท่านผู้ชม
อืม
คำใหญ่อยู่เด้อ
อืม
บัดนี้นี่กินพร้อมเขามันละแน่น
สู้สิสู้สิ อืม
โอ้เฮ้ย
กะ อืม กันจอง อืม มีมือนี่ล่ะกินจุดสีแสบหลายจนหมดถาด เอาพ่อ คำสุดท้าย
มันอิ่มครับ
จะถามหาแล้วซูซี่ซูซี่หลายเพิ่น
โอ้ยจังละ เห็นคำเขาใหญ่เพิ่นเว้ย กินแต่ว่าคำเขาเนี่ยก็ยิ้มเลย ต้องเห็นคำน้อยๆ
อืม
เนื้อหลายๆ อันนี้เล่นทั้งเนื้อหลายก็คำเขาก็หลายโอ้กินเข้าไปแน่นครับผม อีกเอียดเลย
มันอิ่มตัว
โอ้ตัว บานนี้พริกแบบพริกตำเดียวโอ้ย
สุดยอด
แสบขึ้นหัว
มันละมาพร้อมกันเบิดเลยบัดนี้
เมื่อกี้นี่ในค่ายข้ามเขาล่ะเมื่อกี้เนี่ย โอ้เผ็ดหลายเผ็ดขึ้นหัวเลยไหม
ยายนกบ่ฮู้แซ่บเรื่องเดียว
เอาได้ครับสุดท้ายนะ
บ่แล้วแบ่งกันเหรอ อันนี้ของยายนงสุดท้ายแล้ว
มันเหลือคำสุดท้าย โอ้ย เดี๋ยว
ขายคำแล้วช่วงขายคำแล้ววันนี้
โอ้
มันกลับไปได้หอยกินข้าวใส่
โอ้โอ้
มาตับยายนงก็กินผู้เดียวอิ่มหมดแล้วนะหมดแล้วนะ มาคันนักอะ ลองมึงได้จ้ะเด้อ
โอ้บอกว่า
ซูชิ
เหลือครับด้วย
ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมไผอยู่บ้านแล้ว
จ้ะ
โอ้ยอย่า
ก็กิน แนวเก่าๆแล้วมันเบื่อ
โอ้ ยเผ็ด
จ้ะ
ออกไปกินข้างนอกก็ไม่ได้
เหงื่อแตกเหงื่อแตกครับผม
ออกไปได้เพิ่นก็บ่ขาย
ยายน้องสิเฮ็ดให้ลูกไส้ให้มันฮู้ว่าซูชิอีสานเป็นไดคือไปซื้อแต่อยู่สีญี่ปุ่นแต่บ่เสียเงินเสียทองอยู่กับแม่บ่ได้เสียจักบาท
เอาละครับผม
เออ
โอ้ย
ครับ
เป็นไดเนาะถือแกบ่เนาะซูชิอีสานจ้ะทั้งแซ่บทั้งม่วนนะจ้ะก็ฝากคือเก่าล่ะจ้ะฝากนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้ะเวลาอัปเดตคลิปใหม่ก็สิได้ริ่งเข้าไปหาพี่หาน้องจ้ะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวกันนะจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า